สวัสดีจ้า มาอีกแล้วค่ะ บรรยากาศที่โดมนะจ้า กำลังสิเตรียมตัวเดินทางไปร้อยเอ็ดไปงานโพนทอง เป็นงานงิ้วแล้วจ้ามื้อนี้ อันนี้ตอนเช้ากำลังสิเตรียมตัวเดินทางนะคะให้ผมภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะคะ กะรอเจก่อนรอทีมงานอยู่จ้าใจโฮมคันคันของยายโฮมกะรอเจก่อนรอทีมงานมาทันได้มานะคะเพราะว่าเขาสิออก ออกโดมประมาณเก้าโมงนะคะ อย่าลืมนะจ้ามาแรงค่ะงานโพนทองนะจ้า งานงิ้วโพนทองนะคะ มีโชว์ใหม่ด้วย เตรียมของขึ้นรถเหรอคะ จ้าเจอกันค่ะ คันนี้ก็สิไปก่อนนะจ้าอันนี้เป็นรถแจไฟนะคะ มันยายห้องขี่คันนี้นะคะยายห้องขี่คันนี้ก็ยายก่อนค่ะ อันนี้รถชุดนะจ้า รถชุดจ้ะ มาพอก็โซ่ไม่นะจ้าเหมือนแรงชีโซ่ไม่นะคะ เพราะว่าเขาบ้านซ้อมสองมือนะคะ กะลอกกันนะคะบางคนมันกลับไปบ้านนะจ้าไปบ้านยังไม่ทันได้มานะคะ เพราะว่าหยุดสองมือบางคนบ้านอยู่ไกลเพิ่นกลับไปบ้าน อยู่โดมประมาณนี้แล้วจ้าอยู่โดม จะประมาณนี้นะคะ แดนเซอร์สาวสวย
พอใจคนนี้
คอสตูมเหรอนี่ ไม่ได้คอสตูมนะคะ แผนกไพ่แผนกจ้า อันนี้เพิ่นกับเมื่อคืนเพิ่นซ้อมโชว์ใหม่แล้วจ้า มาเบิ่งโชว์ใหม่เด้อค่ะมื้อแลงค่ะอยู่โพนทองค่ะเป็นงานงิ้วแล้วจ้ามาเบิดค่ะ แต่ว่าคิดว่าอาจจะส้มฟรีนะครับเพราะว่าที่ห้องก็บ่รู้ข้อมูลนะคะ ก็เป็นงานงิ้วส่วนมากงานงิ้วก็สิส้มฟรีเด้อค่ะ เอาบรรยากาศเตรียมตัวออกงานวันนี้ ขนของขึ้นรถไฟรถมันนะจ้าประจำตำแหน่งรถไฟรถมันนะคะ อันนี้รถชุด
โอ้ยเราเป็นดาราไงเราบ่สนใจอุ้มเฮาดอก
ผู้ใดล่ะ ฮะ บ่ได้ยินเมื่อคืนเมื่อคืนนี่เมื่อเช้า บ่ได้ยินเลย <laughs> ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังพลาดไป ย้อนหูพลาดไปย้อนหู ว่าเป็นหยังค่ะคราวหน้านะคะเพิ่นเอิ้นมากินป่นปูยายโฮมเลยบ่ได้ยินเลยบ่ได้กินน้ำหมู่ ว่าเป็นหยังค่ะ เจ้โฮมก็สิไปโจ๊กเอาข้าวจักหน่อย ซื้อปิ้งไก่กินนำทางก็ได้นะคะ นี่ครับเพิ่นก็สินึ่งข้าวไว้นะคะ แม่ครัวเราก็สินึ่งข้าวไว้ผู้ใดอยาก
ว่าได้เขาจะบ่ได้บ่ได้แต่บัดนี้
ฮะ
ต้มไก่บ่ได้ซ้ำแต่บัดนี้
บ่บ่เอาแม่แม่แม่ตั้งว่าบ่เอาซื่อเพราะว่ากินแล้วเมื่อคืน แม่เอาไว้ถ้าซื้ออั่นปิ้งไก่กินซื่อ แต่บ่จกเอาข้าวตอนเดินทางนะคะเราก็สิไปซื้อแต่ปิ้งไก่ ซื้อซื้อปลาซื้อเนื้อซื้อหยังก็ได้ค่ะเพราะว่าเราเอาข้าวเรามีข้าวแล้วค่ะ เจ้าของก็บ่เอาหลายนะคะเอาพอประมาณ เพราะว่าเรากินคนเดียวนะคะ กินคนเดียวค่ะเราก็บ่เอาหลาย เจ้าของก็อยู่ง่ายกินง่ายเด้อจ้ากินปิ้งไก่กินหยังแล้วก็แล้ว ก็ซื้อแจ่วบองมากินอยู่บนรถก็แล้วล่ะค่ะ ประมาณสามโมงเช้าเด้อจ้าจะออก อย่าลืมร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดเด้อจ้ามื้อแลงร้อยเอ็ดเด้อค่ะอำเภอโพนทอง งานงิ้วนะคะงานงิ้วงานงิ้วอำเภอโพนทองค่ะเจอกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเต้ยเสด็จมันม่วนเด้อค่ะลูกสาวทั้งหลายเด้อค่ะ ลูกสาวแท้สาวเทียมสาวโปก <laughs> โปกบ่โปกโปกเกียบทั้งหลาย มาเต้ยนำกันเด้อจ้ามันม่วนค่ะมื้อแลง สาวแท้สาวเทียมมาเด้อลูกสาวทั้งหลายค่ะ ใจใช้ห้องกับไทยบรรยากาศให้เบิ่งนะคะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ เกียก่อนยังบ่ทันได้มาเลยค่ะรอเกียก่อนเนาะ ก็สิประมาณสามโมงละค่ะขอบคุณค่ะ ประมาณสามโมงเช้าก็สิออกเดินทางแล้วนะคะ ผู้ใดขี่รถคันใดก็เตรียมตัวขึ้นคันนั้นแหละค่ะ ในห้องก็สิขี่นี่ครับ พ่อใหญ่เต็มนะจ๊ะต้าวเต็มค่ะ เต็มชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะขอบคุณมากมายที่เข้าชมนะคะขอบคุณจ้า